ครับผมสวัสดีครับก็ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง KTW ขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็มีสินค้าใหม่ของ MAKITA มา รีวิวให้ดูนะครับผม ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพวกเราด้วยนะครับ อ่าตัวนี้เป็น กระติกนะครับผมเออเป็นเป็นตู้เย็นนะครับกระติกตู้เย็นไร้สายนะครับของ MAKITA นะครับทำมาใหม่นะครับ ไร้สายยังไงไปดูนะครับผม ตัวนี้เป็นถังขนาด ยี่สิบ ลิตรนะครับผมบรรจุได้ ยี่สิบ ลิตรนะฮะ ก็ เป็น วัสดุที่แข็งแรงพอสมควรนะครับมีหูลากด้วยนะฮะ นะครับมีล้อด้วยนะครับ อ่ะตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ สายสะพายนะครับผม สายสะพายหนึ่งเส้นแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์เสียบไฟบ้านได้นะครับผม เสียบไฟบ้านได้นะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นเสียบที่จุดบุหรี่ได้นะครับผมที่จุดบุหรี่ในรถยนต์นะครับต่อได้นะฮะ นี่นะครับรูปทรงก็สวยงามนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่ต่อไฟเข้านะครับ นี่นะ อ่าตัวนี้ก็คือใส่แบตเตอรี่ได้นะครับผม ตัวนี้เป็นแบตสิบแปดโวลต์แล้วก็แบตสี่สิบโวลต์นะครับผมใช้ได้ สองรุ่นเลยนะครับ นี่นะฮะ รูปทรงก็สวยงามนะครับใช้งานง่ายนะครับผม ไปดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นกันนะครับ เปิดเครื่องนะครับ นี่ครับก็มีสถานะบอกอุณหภูมินะครับผม อ่าแล้วก็ สถานะแบตเตอรี่นะครับผมสองก้อนเมื่อกี้เราใส่ไปสองก้อนครับเป็นสิบสี่กับอ่าเป็นสิบแปดกับสี่สิบโวลต์เอ้ยสี่สิบโวลต์นะครับ เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับผมตัวนี้ก็คือปรับอุณหภูมิได้ ทำทำอุณหภูมิอุณหภูมิได้สองแบบนะครับผมแบบแรกก็คือ ทำความเย็นนะครับผมตัวนี้สูงสุดก็ ลบได้สูงสุดก็คือลบสิบแปดองศานะครับ ทำความเย็นได้นะฮะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น ทำเก็บอุณหภูมิครับผมเก็บอุณหภูมิความร้อนนะครับนี่ฮะ นี่สถานะก็ขึ้นบอกตัวนี้ฮะความร้อน ส่วนความเย็นก็ขึ้นบอกเป็นตัวนี้ นี่นะฮะ ถ้าเราทำความร้อนปุ๊บอ่าเราเราต้องการเก็บในอุณหภูมิธรรมดาแล้วก็ปกติเราก็กดมาที่โหมดนี้ฮะ นี่นะฮะเราก็ตั้งได้เลยครับผม สูงสุดได้ประมาณอยู่ที่หกสิบองศาเลยนะครับถ้าทำความร้อนนะฮะ เก็บอุณหภูมิได้นะครับ อ่าต่ำสุดก็จะอยู่ที่สามสิบนะครับส่วนอุณหภูมิ ความเย็นนะครับผมทำความเย็นก็ทำได้ที่สูงสุดก็ลบลบสิบแปดองศาเซลเซียสนะครับผม นี่ฮะก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิในถังก็อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม ก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับ รูปทรงก็สวยงามนะครับผมเข้ามา ท่านใดสนใจก็เข้ามารับชมได้นะครับผมที่ ศูนย์ขอนแก่นนะครับผม สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมที่ ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะครับ หรือเป็น ไอ ดี ไลน์นะฮะ KTWLINE หกพัน นะครับผม เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์นี้นะครับ ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ